สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ โนกับโชเฮก็พาโซระมาที่คาเฟ่โดคาเฟ่นะคะ เป็นคาเฟ่ที่เพิ่งเปิดเมื่อเมษานะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะ ก็เพิ่งรู้นะคะว่าอยู่ไม่ไกลจากบ้านเราเนาะ ขับรถประมาณ สิบ นาทีได้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในเลย ก็คือเป็นคาเฟ่นะคะสำหรับน้องหมานะคะ หรือว่าเจ้าของที่แบบว่าใครอยากแบบว่าไปนั่งข้างในนะคะ กับน้องหมาด้วยก็คือเข้าไปได้เลยค่ะ ใครที่ไม่เลี้ยงหมาก็ไปได้นะ นี่นะคะที่ร้านก็มีน้องหมาสองตัวนะ มีชิบะด้วยชื่อโมนากะนะคะ โมนากะ もう一匹寝ちゃってるね。
ทางร้านนะคะ เขาก็จะเตรียมรถเข็นไว้สำหรับให้ใส่น้องหมาไว้นะคะ ตลอดเวลาที่อยู่ในร้านนะคะ น้องก็จะได้แบบว่าไม่เกะกะนะคะ ลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะคะ ก็เจ้าโซระเนี่ยไม่เคยนั่งก็อาจจะแบบว่าดูเกรงๆนิดนึงนะคะ ระหว่างที่เรารอขนมแล้วก็ชาที่ออเดอร์ไปแล้วนะคะ ก็มาอ่านหนังสือที่มุมเล็กๆแห่งนี้ค่ะ เขาก็จะมีทั้งหนังสือเกี่ยวกับน้องหมานะคะ แล้วก็หนังสือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ เพราะว่าคุณลุงเจ้าของเนี่ยเขาชอบเที่ยวมากๆ ถึงขั้นว่ามีแคมปิ้งคาร์นะคะ เป็นของตัวเองถึงสองคันเลยค่ะ
これね、あの、ぽおへそじゃないけど、ポチッとしてありますから、
はい。
これをね、この先に当てて、この割り木の先に当てて、動かないなと思ったら、
あららら。
もう。
こういう感じで
はい。
割って食べて。
へえ。
ちょっと中途半端だと取れないんですよね。 <laughs> 取れないか？あ、大丈夫かな？
<laughs> 取れた？
あ、取れました。
取れた。すごいじゃん。
そんな感じなんですけど。
ありがとうございます。
割ってみますか？
はい。
ダメな時は私やりますから。
はい。
はい。
ありがとうございます。
ありがとうございます。
ด้วยความที่เรานะคะเป็นลูกค้ากลุ่มเดียวในร้านเนาะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดาด้วย ก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกับคุณลุงค่ะ ทำให้ทราบว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่นี่เป็นบ้านพักตากอากาศของคุณลุงกับคุณป้านะคะ ที่สร้างมาเนี่ยก็เพราะว่า
แกเนี่ยมีน้องหมาตัวใหญ่นะคะ ก็อยากให้น้องหมาเนี่ยมีพื้นที่วิ่งเล่นส่วนตัวนะคะ นี่ก็เลยสร้าง dog run ที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็มีความตั้งใจว่าเดี๋ยวไว้หลังเกษียณแล้วนะคะ ก็จะมาเปิดคาเฟ่เล็กๆนะคะ ก็คุณป้าเนี่ยมีงานอดิเรกเป็นคุณครูสอนจัดดอกไม้อิเกบาน่านะคะ กับชงชาเนาะ ก็จะมีห้องนี้นะคะ เป็นห้องเสือทาตามิ ก็ตั้งใจว่าจะเปิดเวิร์กช็อปบ้างนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่าเสียใจมากๆนะคะ ที่คุณป้าเนี่ยจากไปในวัย ห้าสิบเก้า ปีแบบกระทันหันนะคะ ก็ทำให้คุณลุงแกก็โศกเศร้าอยู่ประมาณสัก สาม ปีนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้แล้วนะคะ แกก็เลยตัดสินใจมาเปิดคาเฟ่นะคะ ตามความฝันที่ตั้งใจเอาไว้นะคะ แล้วก็ลูกหลานแกก็อยู่ที่โตเกียวนะคะ บางทีก็จะมีกลับมาเล่นบ้างค่ะ
นี่นะคะ หลังจากที่เราทานขนมกับชาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็พาเจ้าโซระออกมาวิ่งเล่นนะคะ ในโซนของ dog run นะคะ ตอนนี้มีหิมะนะคะ คุณลุงเขาก็ทำเป็นแบบซอกแซกแบบนี้นะคะ ให้น้องหมาได้แบบสนุกสนานนะคะ นี่ก็คือตัวคาเฟ่นะ ที่เมื่อกี้เราอยู่ข้างในนะคะ ดูสิคะรอบๆนะคะ คุณลุงบอกว่านี่ก็คือเป็นต้นซากุระนะ โหอยากจะรู้เลยว่าแบบช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ มันต้องสวยมากแน่ๆเลยนะคะ ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินะคะ ไม่มีบ้านสักหลังเลยตรงนี้ ดีงามสุดๆเลยนะคะ ก็ไม่คิดเลยนะว่าจะแบบมีคาเฟ่นะคะ ที่มีน้องหมาเข้ามาได้เนี่ย อยู่ใกล้บ้านเราขนาดนี้นะคะ <laughs> いい子じゃん、สไลเด <laughs> ไปนู่นแล้วสไลเด よし、そら。 <laughs> もなかちゃん。あれ？
ด้วยความที่เรานะคะ อยู่คาเฟ่นี้เรารู้สึกเพลินมากๆนะคะ ผ่อนคลายเหมาะกับวันหยุดของเราสองคนนะคะ ก็เลยตัดสินใจสั่งกาแฟนะคะ มาดื่มต่ออีกสักเล็กน้อยค่ะ ก็นอกจากบรรยากาศของร้านนะคะ รวมถึงความน่ารักของคุณลุงและสตอรี่สุดซึ้งของคาเฟ่แห่งนี้แล้วนะคะ ตัวกาแฟอันนี้เนี่ยก็เป็นกาแฟออร์แกนิกที่หอมมากๆเลยนะคะ เสิร์ฟมาคู่กับเมล็ดมะคาเดเมียอีกสองเม็ดค่ะ ก่อนกลับบ้านนะคะ โนกับโชเฮก็พาเจ้าโซระเนี่ยมาเดินเล่นบริเวณบ่อน้ำแห่งนี้ค่ะ ช่วงตั้งแต่เดือนธันวาคมจนถึงเดือนมีนาคมนะคะ ที่นี่เนี่ยก็จะมีฝูงหงส์นะคะที่อพยพมาจากไซบีเรียพร้อมกับเป็ดน้ำนะคะ ให้เราได้ดูอย่างใกล้ชิดนะคะ ก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆเลย และที่สำคัญเนี่ยพวกฝูงเหล่านี้ก็จะเป็นฝูงเดิมๆนะคะ เพราะเขาบอกว่ามีเป็นแบบว่าเจ้าถิ่นกันอะไรประมาณนี้ด้วยค่ะบริเวณใกล้ๆบ่อน้ำนะคะ จริงๆก็จะมีลานจอดรถอันกว้างใหญ่หลายๆแห่งเลยนะคะ แล้วก็มีจุดหนึ่งเนี่ยที่พอช่วงฤดูหนาวเขาก็ทำเป็นที่ทิ้งนะคะ กองหิมะที่เก็บมาจากตามถนนต่างๆนะคะ นี่ก็เลยกลายเป็นภูเขาหิมะไปเลยนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะจะเพลิดเพลินกับคลิปวันหยุดของครอบครัวเราค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย